สวัสดีนะครับเพื่อนๆมาดูอากาศยามเย็นกันนะครับ หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านหน้าร้านนะครับผม ดูสมุน <coughs> ลูกชาย2ตัว แมว2ตัวนะครับผม น้องแมวถุงเงินกับถุงทองนะครับ ถุงเงินจะตัวขาว ด่างนะครับ ด่างทองเนาะแล้วก็ถุงทองก็จะเป็นสีทองเนาะ ออกสีส้มๆหน่อย ข้างนอกก็จะมีสมุนอีกนะน้องหมานะครับ น้องหมาอีก 2-3 ตัวนะครับแต่ตอนนี้ อยู่หน้าบ้านตัวเดียวนะครับ อันนี้คือ น้องสวยนะครับผม ด้านนอกก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเราก็จะปลูก ต้นไม้ไว้นะครับอันนี้คือต้น อะไรเอ่ยมีใครรู้มั่งอันนี้คืออะไร อันนี้กวักมรกตนะครับเพื่อนๆอันนี้คือต้นกวักมรกตนะครับ ที่หน้าบ้านนะครับผม จะปลูกไว้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ต้น ตระกูล อะโกนิมานะครับผมอันนี้คือรูดอฟนะครับรูดอฟด่างนะครับ อันนี้คือรูดอฟนะครับเพื่อนๆต้นรูดอฟเนาะ เอาเดี๋ยวทักทายเพื่อนๆก่อนเนาะสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ โอเค นะเดี๋ยวให้ดูหน้าบ้านบริเวณหน้าบ้านเนาะ โอเคไหม ให้ดูบริเวณหน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวขอเปิดประตูก่อน เอาล็อกประตูไว้เนาะ นี่บริเวณหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆอันนี้ร้านนะครับร้านอยู่ฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆร้านจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่จะเป็นร้านเสริมสวยนะครับ อันนี้จะรถเสียงดังหน่อยนะครับเพื่อนๆมีรถมาเนาะ มีรถผ่านหน้าบ้านเนาะ แต่ตรงนี้จะเป็นถนนหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆอันจะเป็นร้านเสริมสวยนะครับอันจะร้านเสริมสวยร้านของผมเองนะจะมีพวกชุดให้เช่านะครับชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว สามารถสอบถามได้นะครับผม อันนี้ภายในร้านนะครับ ภายในร้านเนาะ อันนี้จะบริเวณหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆบริเวณหน้าบ้านเนาะตรงนี้จะเป็นห้วยนะครับหน้าบ้านนี้จะเป็นสระนะครับ เป็นสระชุมชนนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้วยพระคือนะครับ ห้วยของ หมู่บ้าน ห้วยของ ที่เขาแข่งเรือครับห้วยพระคือนะครับ ก็จะมีแข่งเรือทุกปีนะครับปีนี้ก็แข่งไปแล้วนะครับ ครับอุ้ยระวัง ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานออกกำลังกายนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นลานออกกำลังกายนะครับ เป็นลานออกกำลังกาย นี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เราจะถ่ายให้ดูมีสมุนเดินตามมาด้วย นะครับ อันนี้ที่ออกกำลังกายเนาะ มีเด็กๆออกกำลังกายกันอยู่ นี่นะครับดูนะ นี่จะเป็นห้วยเนาะเดี๋ยวเราถ่ายลำห้วยให้ดูฝั่งนู้นก็จะเป็นอีก ฝั่งนู้นก็เป็นท่าประทายนะครับผมเป็นบ้านพระคือนี่แหละมันเป็นอีกหมู่หนึ่งก็คือหมู่16ท่าประทายนะครับฝั่งนู้นนะครับ นั่นก็จะเป็นห้วย จะเป็นสะพาน <coughs> สะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผม เนี่ยบริเวณหน้าบ้านนะครับผม บริเวณหน้าร้านนะครับ อันนั้นก็ นี่ก็บ้าน ที่บ้านเองนะครับต้นไม้คุมอยู่ <laughs> มองไม่เห็นเห็นแต่หลังคาสีน้ำเงินเนาะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบริเวณบ้านเนาะ บริเวณบ้านก็ถ่ายให้ดูนะครับผม ก็จะถ่ายให้ดู ว่า บรรยากาศหน้าบ้านเป็นยังไงเนาะ นี่ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะครับ ถ่าย อีกฝั่งตรงโน้นฝั่งโน้นนะครับจะเป็นโรงเรียนนะครับผมเพื่อนๆเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนประถมนะครับผม ก็จะมีสนามฟุตบอลนะครับ มี วัยรุ่น กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ ผู้สูงอายุนะครับมาเตะบอลนะครับผมฝั่งนู้นเนาะ มันมีการเตะบอลนะครับซ้อมบอลเตะบอลนะครับ นี่แหละ ความ หน้าบ้านนะครับที่ให้ดูบริเวณหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ สวัสดีครับผม โอเคสวัสดีนะครับเพื่อนๆอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ